บิสมิลลาฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะบะดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์รอมฎอนเจอร์นี่วันนี้พาทุกท่านมาพบกับมัสยิดเราะห์มะตุลเลาะห์ มัสยิดสองร้อยปีของชุมชนมาลายูมุสลิมในจังหวัดปทุมธานีเขามีดีอะไรทำไมจึงรักษาอัตลักษณ์ของความเป็นมาลายูในพื้นที่ภาคกลางได้มาพบกันครับ
ชนมลายูในจังหวัดปทุมธานีเป็นชนชาติที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีความเชื่อทางศาสนา และวัฒนธรรมความเป็นอยู่ที่มีลักษณะเฉพาะตัว และในส่วนของชุมชนมลายูคลองบางโพ เริ่มต้นที่มัสยิดเราะห์มาตุ้ลเลาะห์ โดยมีต้นตระกูลมาจากบ้านม่วงหวาน ตำบลสาคอใต้ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี โดยมัสยิดเราะห์มาตุลเลาะห์หลังแรกถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบ เป็นอาคารไม้และมีความเก่าแก่ที่ยาวนาน
ครับผมก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมมัสยิดสองร้อยปีซึ่งพยายามที่จะรักษาความเป็นสองร้อยปีเป็นมัสยิดหลังไม้มาเจอกับผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมความเป็นมาลายูและที่มาของจังหวัดปทุมธานีเชิญชมด้านในเลยนะครับ เป็นมัสยิดหลังไม้นะครับที่มีการบูรณะกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อ่าจุมัดสบายดีนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
นี่คือผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับที่ดูแลวัฒนธรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมความเป็นบูดายอมาลายูในจังหวัดปทุมธานีก่อนอื่นผมอยากให้จุมัดเกริ่นนำนิดนึงนะครับขออนุญาตเรียกชื่อจุมัดนะครับชื่อคุณวรชัยมหมัดนะครับเกริ่นนำว่ามาลายูปทุมธานีเนี่ยมีที่มาที่ไปคร่าวๆอย่างไรแล้วก็สามารถรักษาอัตลักษณ์ความเป็นอยู่ของวัฒนธรรมมาลายูตลอดจนมัสยิดหลังนี้เป็นอย่างไรเรียนเชิญครับ
ประวัติความเป็นมาของ พี่น้องมุสลิมมาลายูของเราเนี่ยนะครับเดินทางมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งโดยเฉพาะของมุสลิมที่ปทุมธานีนี่ก็คือเริ่มแรกเนี่ยก็คือมาตั้งถิ่นฐานที่
สวนพริกไทย
ตำบลสวนพริกไทยอำเภอเมือง
ครับ ครับ
นะครับอำเภอเมืองจังหวัดปทุมของเรานี่แหละ
ครับ ที่ตั้งเป็นสวนพริกไทยเพราะได้ได้ทราบข่าวว่ามีการปลูกพริกไทยเพื่อเป็นเครื่องราชด้วยใช่ไหมฮะ
อ่ะถูกต้องครับ
ครับอืม
เพราะว่าเชื้อสายของเราเนี่ยหนึ่งเป็นนักวิชาการ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็สอง เขาเรียกว่าปัตตานียัน
ครับอืมเกษตรกรรมอ่าอ่า
เกษตรกร อ่าเกษตรกรรมมาทำมันก็เขาก็ต้องแจกผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าพริกไทย
ครับ
แล้วก็กลายเป็นสวนพริกไทย
สวนพริกไทย
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อประชากรหนาแน่น
หนาแน่น ครับ
เราก็จะขยายเป็นสอง ก็เรียกว่าสองสองทางด้วยกัน
อ่า
ทางที่หนึ่งเราจะขยายไปที่
อ่าทุ่งรังสิต
ทุ่งรังสิต
แต่ทางที่สองเรามาที่นี่ก่อนมาที่ลาดหลุมแก้วอ่า
คลองหลวง ใช่ อ่างถึงสองมาทางลาดหลุมแก้วเขาเรียกว่าฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า ตะวันออก ครับ ครับเราก็เลยมาอยู่ที่นี่
เรามาอยู่ที่นี่
เดี๋ยวเราพามาแนะนำส่วนหนึ่งที่เป็นร่องรอย
ครับ ครับ
ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่ยังหลงเหลืออยู่เป็นมัสยิดสองร้อยปีได้ใช่ไหมเพราะว่าสองสามสองเก้าก็คือประมาณสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีเฉลิมฉลองด้วยไหมครับเนี่ย
สอง ครับครับ ครับครับ ปกติก็ฉลองทุกปีอยู่แล้ว
ฉลองทุกปี
ครับผมครับ
ครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับอ่าเป็นร่องรอยคือเป็นแหล่งที่สองที่มาลายูปทุมธานีมาอยู่ใช่ไหมครับ
โอเคครับครับเชิญครับ
ตรงนี้เป็นที่แรกในในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำที่สองที่เรามาอาศัยอยู่
ถูกต้อง
อ่าแล้วก็มีร่องรอยมัสยิดหลังแรกที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับหลังแรกครับ
อ่าจุมัดช่วยบอกนิดนึงครับร่องรอยของความเป็นสองร้อยปียังเหลืออะไรอยู่บ้างครับที่นี่เนี่ย
คือที่นี่นี่เราจะรักษาทรงเดิมไว้
ครับทรงเดิมเป็นมาลายูบวกไทย
นะฮะทรง ผสมผสานทรงไทยผสมผสานทรงไทย
ผสมผสานอ่าเพราะที่นี่มีมาลายูมีไทยมีมอญ
ถูกต้องมีจีนด้วย
มีจีนด้วยนะครับอ่าเราอยู่กันแบบพหุไม่ใช่พหุเลยครับอยู่เยอะเลยใช่ไหมฮะ
ครับ อ๋อเยอะๆเกินพหุแล้วเกินพหุแล้วครับ
เกินพหุเลยนะครับมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอันนี้เป็นเสา
อันนี้เสาไม้เก่าเลยนะฮะ
สายไม้เก่าเลยนะครับอ่าเป็นแกนไม้แกนไม้อ่ายุคก่อน
เป็นแกนไม้เลยนะฮะนี่เป็นแกนนะครับ ครับยุคก่อนนี้จะเป็นไม้ไม้ล้วนนะฮะไม้ล้วนเลยนะครับ
ครับ ครับอ่า ทราบข่าวว่าเป็นมัสยิดหลังที่สองจริงๆแล้วมีหลังไม้อีกหลังหนึ่ง
หลังไม้นี่จะเป็นหลังอันนี้แหละฮะ
อ่าอันนี้อ๋ออันนี้มีการต่อเติมใช่ไหมครับต่อเติมอ๋อต่อเติมนะครับต่อเติมครับแหละนะครับ
หลังแรกเนี่ยจะขวางอันนี้คือการต่อเติมนะฮะ ครับ ครับก็คือเขาจะวะกับนะฮะวะกับที่แล้วก็วะกับบ้านด้วย
อ่าว่ากลับบ้านให้เป็นมัสยิด
นะฮะ เป็นมัสยิดนะฮะ
อ่า หลังแรกและหลังจากนั้นก็มีการบูรณะมาหลังที่สองใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ขออนุญาตเข้าไปด้านในนะครับอ่า เชิญครับบิสมิลลาห์ อันนี้เป็นมัสยิด น่าจะเป็นหลังที่สองใช่ไหมครับที่ต่อเติมจากหลังแรก
ใช่ใช่จะเป็นหลังที่สอง
ครับหลังที่สองเป็นไม้ยังมีร่องรอยของความเก่าของไม้
ครับครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็
อันนี้จะคงอัตลักษณ์ความเป็นเดิมๆไว้
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ส่วนกระเบื้องเนี่ยจะเป็นกระเบื้องที่กระเบื้องเก่าเลย
กระเบื้องเก่าครับครับ
แล้วเราก็มาชุบ
อ๋อ
วิธีการ ชุบปูนใหม่
ชุบปูนใหม่เพื่อให้คงไว้ซึ่งความเก่าอยู่
ครับครับ ใช่ใช่
ครับแล้วก็บางส่วนนี้ก็ยังใช้ลิ่มยังไม่ได้ใช้
อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตะปูฮะ
ไม่ใช้ตะปูใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
เดิมก็คือทำเทศนาดูมิมบัตตอนนี้
อ่าจะเป็นเมหรอบตรงนี้เดิมอ่า
เมรอบตัวเก่าแต่นี่อันนี้ใหม่แล้วนะครับอ่า
อันนี้ก็คือเรามีอีกหลังหนึ่งเพื่อที่จะละหมาดตรงนี้ก็ละหมาดเหมือนกันอ่าเพื่อรองรับการขยาย
ครับ รองรับ อ่าตอนนี้ก็ใช้ละหมาด อันนี้คือบริเวณพื้นที่นะครับอันนี้จะเห็นอยู่บาตอเรียกบาตอใช่ไหมภาษามลายู
อ่าบาโต
บาตอก็คือกระเบื้องกระเบื้องเก่านะครับที่เราเอามาทำความสะอาดแล้วก็มาใส่ใหม่
กระเบื้องกระเบื้อง ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ
เราบูรณะ
บูรณะ
จะให้เหมือนเดิมมากที่สุดครับ
ครับนี่พื้นไม้นี่ก็ยังเป็นไม้เก่าอยู่ใช่ไหมฮะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ไม้ ส่วนหนึ่งไม้เก่าเราก็จะมาใส่ทำเป็นใหม่
แต่ที่ชัดเจน ชัดเจนก็คือเสาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เสานี่เป็นเสาเก่านะครับสองร้อยกว่าปี
คือจะรีโนเวททั้งหมดอ่ะจะรีโนเวททั้งหมด
ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณจุมัตนะครับฮัจญีวรชัยมหมัดในการที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวข้องกับมาลายูในปทุมธานีอีกครั้งหนึ่งในนามของ รายการนะครับขอให้จุมัตได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตได้มีลูกหลานที่เป็นอุลามะรับใช้สังคม ในจังหวัดปทุมธานีต่อไปครับ
ครับยินดีครับ
ชนชาวมัสยิดเราะห์มาตุ้ลเลาะห์นอกจากมีประวัติศาสตร์ความยาวนานและได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่แล้ว ส่วนใหญ่อาชีพของชาวมัสยิดเราะห์มาตุ้ลเลาะห์ก็จะประกอบเกษตรกรรม โดยมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายและพอเพียง
เราพาทุกท่านมาพบกับวิถีชีวิตของมาลายูในปทุมธานีแบบเรียลไทม์เลยนะครับมาเจอกับคุณครูสอนฟัดดูอีนณชุมชนของบางโพแห่งนี้ซึ่งท่านก็เป็นคุณครูสอนระดับฟัดดูอีนที่โรงเรียนธรรมโรจน์พินิจพัฒนานะครับแล้วก็มีอาชีพเสริมนั่นก็คือทำนาครับแล้วก็เลี้ยงปลาซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาดูวิถีว่ามาลายูในปทุมธานีเนี่ยเขานอกเหนือจากการเป็นครูสอนศาสนาหรือทำงานอาชีพประจำแล้วเขามีอาชีพหลักนั่นก็คือเกษตรกรรมมาพบกับคุณครูอาบิดีนมะหมัดครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณท่านอาจารย์ครับทุกวันนี้ก็ ราคาทุกอย่างก็แพงขึ้น การเรียนการสอนก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยหาอาชีพอื่นๆเสริมไปเรื่อยครับ
ครับนอกเหนือจากการสอนหนังสือที่ฟัดดูอินที่มัสยิดใช่ไหมครับคุณครูอาบิดีนก็มีการทำนาด้วยใช่ไหมครับทำนาวิถีชีวิตนี่ทำนานี่นานานาของที่บ้านใช่ไหม
ครับผม ครับ ครับผม
อ่านาของที่บ้านแล้วก็ทำอะไรครับนอกเหนือจากนาแล้ว
มีนี่มีเลี้ยงปลาด้วยครับเลี้ยงปลาตามก็คือทำธุรกิจที่บ้านคือเลี้ยงปลา
อ่า ครับ ปลาอะไรเอ่ย
เลี้ยง เป็นปลาดุกเป็นปลาดุกกุยครับ
ปลาดุกอุยนะครับปลาดุกอุยปีหนึ่งนี่จะจะจะจับกี่ครั้งครับโดยประมาณ
ปีหนึ่งโดยเฉลี่ยมาอยู่ที่ประมาณสองรอบครับ
สองรอบอ่า
เลี้ยงประมาณหกเดือนก็จับทีครับ
โอ้หกเดือนจับทีได้กำไรเท่าไหร่ครับประมาณ
ประมาณหกเดือน มันแล้วแต่ช่วงครับตอนนี้ราคามันก็อยู่ตอนนี้ราคามันขึ้น
กำลังขึ้นอัลฮัมดุลิลละห์
ตอนนี้กิโลหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณสี่สิบแปดบาทครับต้นทุนมันอยู่ที่อาหารในการกินด้วยครับ
ครับถ้าเป็นอาหารที่เราซื้อก็อาจจะใช้จ่ายเยอะนิดนึง
ถ้าว่า อ่าสมมติอาหารก็มีขึ้นและ
บดเอง
ลงตาม
อ๋อราคาขึ้นราคาลงตาม
ตามราคาขึ้นกัน
นะครับแต่ก็อยู่ได้อัลฮัมดุลิลละห์
แต่ อยู่ได้ทำได้ริสกีอัลลอฮ์ให้
ริสกีอัลลอฮ์ให้
สำหรับคนที่นี่ก็อัลลอฮ์ให้ริสกีไม่เหมือนกัน
อ่าอัลฮัมดุลิลละห์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ
ถ้าว่าตัวนี้ขาดทุนอัลลอฮ์ก็เสริมริสกีทางอื่นให้เพิ่มขึ้นมากขึ้น
อ่าก็คือเรามีความสุขกับสิ่งที่มีพอเพียงกับสิ่งที่ได้
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับเราได้เรื่องของการเลี้ยงปลาบางทีปลาขาดทุนแต่ได้
ได้ทางอื่นอ่าใช่ฮะ
เรื่องของทางอื่นเช่นได้ได้นาได้โน่นได้นี่ใช่ไหมครับเราอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ครับผม
นะครับกับสิ่งที่มีอยู่
ครับ
ได้เท่านี้อัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์เราเรามีความสุขถึงแม้ว่ากำไรไม่มากไม่น้อยเกินไปแต่ว่าเรามีความสุขในสิ่งที่เราทำ
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
แต่ว่าเราอยู่มีเวลากับการละหมาดนะเช่น
มีเวลากับการอิบาดะห์อยู่กับครอบครัวใช่ไหมครับได้เกิดความใกล้ชิดกันนะครับตะกอรุบอิลัลลอฮ์ตอนนี้อยู่ในช่วงรอมฎอนด้วยนะครับ
ครับผม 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 <laughs>
ก็เราก็ได้ทำอิบาดะห์ด้วยนะครับแล้วก็ได้ทำสัมมาอาชีพด้วย
อ่า ใช่ครับ
นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้กับวิถีชีวิตมาลายูในจังหวัดปทุมธานีณ
ครับผม
คลองบางโพนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับกับรอมฎอนเจอร์นี่หวังว่าเราจะมีโอกาสเจอกันอีกแล้วก็มีโอกาสได้ได้พูดคุยกับคุณครูอบิดีนเปิดวิถีชีวิตว่าไอ้ตกลงเป็นยังไงเป็นคุณครูสอนศาสนาแล้วมีเงินเดือนเหลือหรือเปล่าก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์อบิดีนนะครับขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนท่านขอให้ริสกีท่านไหลมาเทมาขอให้ชีวิตครอบครัวเป็นครอบครัวที่มีบารอกะห์ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านเป็นหนึ่งในชาวสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไปครับ
ครับผม ครับผมอินชา อินชาอัลลอฮ์ครับ
จะเห็นได้ว่าชาวมัสยิดเราะห์มาตุ้ลเลาะห์มีความเป็นอยู่ที่พอเพียงตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านส่งเสริมให้ยึดทางสายกลางโดยการทำเกษตรกรรมก็เช่นกันเราปลูกผักเลี้ยงปลาไว้กินแล้วหากเหลือจากนั้นก็จำหน่ายจ่ายแจกถือเป็นการแบ่งปันและเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนต่อไป